ประเด็นต่อมาของผมเนี่ยนะครับ เป็นประเด็น ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีจำนำข้าว ที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้มอบหมายทีมกฎหมาย ไปรับทราบข้อกล่าวหา ผมขอเรียนครับว่าการมอบหมายตัวแทน มาเป็นผู้รับทราบแทนนั้นเป็นสิทธิ์ที่สามารถกระทำได้ปปช.จะหาเหตุนี้ ไปอ้างว่าเพราะนายกยิ่งลักษณ์ไม่เดินทางมาด้วยตนเองนั้นไม่ได้ปชป.ประชาธิปัตย์จะหาเหตุนี้มาอ้าง ว่านายกหนีความผิด ไม่ได้ เพราะเป็นสิทธิ์และ ขอสงวนสิทธิ์ในการต่อสู้ทางคดีอย่างเต็มที่ และทราบว่าจะมีเอกสารหลักฐานชุดข้อมูลประกอบการชี้แจงจำนวนมาก ขออนุญาตฟ้องสังคมและฟ้องประชาชนไว้ก่อน ว่าถ้ามีการเร่งรัด ที่จะตัดสินคดีนี้อย่างรวดเร็วแล้วพยายามเชื่อมโยงพยายามอ้างว่าเพราะนายกยิ่งลักษณ์ผู้ถูกกล่าวหานั้นไม่ยอมมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตนเองฟังไม่ได้ฟังไม่ขึ้นและไม่สามารถนำมาเป็นข้ออ้างในการที่จะรวบรัดหรือเร่งรัดในการตัดสินคดีได้ ประเด็นเกี่ยวเนื่องกันกับกลุ่มกวป.ที่ไปชุมนุมหน้าปปช.ต้องขอเรียนครับว่ากวป.นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพรรคเพื่อไทย ความจริงภาคประชาสังคมนั้นรับรู้เป็นอย่างดีว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าขอเรียนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าการเคลื่อนไหวใดๆของการเมืองภาคประชาชนที่ชื่อกวป.นั้นไม่เกี่ยวข้องใดๆกับพรรคเพื่อไทย แต่ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าทำไม เขาถึงมียุทธวิธีในการที่จะก่อเหตุแบบนั้นในการไปแสดงพลังหน้าปปช.ทั้งเรื่องของการไป ล่ามโซ่ ล็อกปิดหน้าประตูทางเข้าปปช.และความพยายามในวันนี้ที่จะมีการเทปูน ปิดปากประตูเข้าอย่างปปช.นั่นแสดงถึงว่าอะไรครับ จุดเริ่มต้น ของพฤติกรรมแบบนี้ที่เรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบนั้น อนุมานได้ไม่ยากว่าน่าจะมาจากคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลผูกพันต่อองค์กรอื่น และนำไปเป็นพื้นฐานของการวินิจฉัยของศาลแพ่ง ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ สามารถกระทำได้และควรได้รับการคุ้มครอง ดังนั้น นี่คือกระบวนการที่เรียกว่า ถ้า กปปส.ทำไม่ผิด แต่กวป.ทำแล้วผิดซึ่งพฤติกรรมแบบเดียวกัน แสดงว่ามีสองมาตรฐานเกิดขึ้นจริง ในกระบวนการยุติธรรม ในองค์กรอิสระ ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นขอเรียนครับว่าการเคลื่อนไหวใดๆอย่าได้นำมาเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่การที่นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองนั้นก็ขอเรียนว่าเป็นสิทธิ์นะครับ